ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง easyman อีกครั้งหนึ่งครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่กันที่เกม Black Clover M Rise of Wizard King สำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Black Clover ราคาถูกครับผมนี่เลยครับ Elastic Shop นะครับตัวถูกตัวเติมปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมแบบถูกปลอดภัยแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Elastic Shop ครับ สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับผมจะมานะครับเขาเรียกว่าท้าต่อยนะฮะท้าต่อยคนสมาชิกหน่วยหงิดนะครับผม <laughs> โอ้ยนะก็จะเป็นหน่วยนะครับที่ผมอยู่เนี่ยแหละครับแล้วก็จะมาท้าต่อยนะครับตั้งแต่หัวกิวนะรองกิวนะครับยันลูกกิวนะสมาชิกท่านอื่นๆนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะพอใครเปิดตัวของโหมดต่อสู้เนี่ย ผมจะลองตีลองอะไรให้หมดเลยนะครับซึ่งตัวละครนะแต่ละคนเนี่ยหลายคนก็น่าจะเห็นในคลิปของนัตตี้แล้วนะครับก็จะมีออกไฟมีนัตตี้มีกายมีพี่บัตนะแล้วมีลุงยุทธมีหลายคนครับเกมคุงนะวันนี้ผมจะมาท้าต่อยนะครับใครที่เปิดตัวของดาบไว้เนี่ยผมจะตีนะมาเริ่มจากกายเอ้าเรียบร้อยนะฮะหัวกิวของเรานะครับกายหงิดนะครับตรงนี้เปิดดาบไว้อยู่ครับโอ้โหนี่คือทีมป้องกันของกายนะครับพลัง 237,454 นะครับแล้วมิโมซ่ากับลาเดสโอ้โหพลัง 66,000 อ่ะมาไม้แรกเปิดที่หัวกิวเราเลยแล้วกันนะครับมา ดูฮะผมเล่นทีมเป็นยามิแดงนะครับแล้วก็เล่นทีม speed นะเพราะว่าต้องการที่จะเปิดก่อนนะครับแล้วทางกายเนี่ยแกเล่นทีมเป็นทีมเคาน์เตอร์หรือว่าทีมตั้งรับนั่นเองนะตรงนี้ก็จะไม่ได้มีตัวเพิ่ม speed นะครับจะมีตัวเพิ่มเกราะแล้วก็ heal มาตรงนี้ผมขออนุญาต ulti อัดมิโมซ่าก่อนตาม combo ตำราเดิมของเราโอ้โหถึกชิเป่ง ulti ยามิผมนะเข้าไปแค่ 33,000นะครับ มาแล้วฉีดต่อเลยจังหวะนี้ลิสฉีดมา 100,000 damage แล้วดอกนี้ต่อมา skill ผูกจิต combo ยิงไปเลยจังหวะนี้ป๊าบ 100,000 เรียบร้อยครับเหลือแค่2ตัวเฮ้ยแล้วลาเดสครับกลางโลกครับโอ้โหลิสแล้วลิสไกงิดสวนมาจังหวะนี้ปื้มมาโอ้โห โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย หายหมดแผงบ้าไปแล้ว โอ้โหสวนมาดอกเดียวหายหมดแผงโอ้โหนี่มันโคตรลิสจริงๆอะ โอ้โหช็อก เรียบร้อยครับ โอ้บ้าไปแล้วครับโอ้โหได้แต่ยอมจำนนอ่ะโอเคครับตีไป ท่าสองเรียบร้อยนะยอมจำนนนะเพราะว่าลิสเราก็เลือดหมดแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้สวนโอ้โหทีมนี้เดือดจริงครับ เล่นลาเดสครับถ้าเราเอาลาเดสไม่ตายในสุดท้ายก็มีเกราะอยู่ดีครับโอ้โหแล้วดู damage ที่ยิงมา 290,000ครับรวมกับแซ่เคียนเมื่อกี้ครับโอ้โหยิงดอกหนึ่ง 200,000 กว่าครับ โอ้โห โอเคครับ ดอกนี้เรียบร้อยต่อไปฮะ คุณเป็ดกดไปไม่ได้ไม่เจอเปิดดาบแล้วนัตตี้นัตตี้น่าจะเปิดดาบไว้อยู่นัตตี้เอานัตตี้รองกิว <laughs> นัตตี้แฟตชีแฟตคุง เปิดดาบไว้อยู่เมื่อกี้โดนกายนวดมาโอเคเดี๋ยวมาลองเจอทีมนัตตี้บ้างนะครับทีมนัตตี้แกก็เล่นเป็นสายแบบตั้งรับเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่เป็นสาย speed นะสายตั้งรับ damage นะครับโอเคครับงัดไปเลย 90,000 damage นะเพราะว่าเราตีหมู่นะเราเป็นทีม combo สายความเร็ว damage 3ตัวนะครับโหมา 140,000เรียบร้อยครับโอเคครับแล้วก็ท่านี้ขอใช้อนุญาตใช้ Ultimate Skill ยัดใส่หน้า 24,000 นะฮะ ยังไม่ตายนะครับโอ้โหมาดอกนี้เจอลิสสวนเจอลิสสวนยิงกลับคืนมาโอ้โห หายไปประมาณครึ่งหลอดนะฮะน่าจะประมาณเกือบแสนนะครับ damage ตรงเมื่อกี้นะแต่ว่ายามิเราโดนไม่ค่อยหนักนะครับเพราะว่าเราชนะทางนั่นเองครับแล้วก็เรียบร้อยปิดเกมครับตรงนี้ป้าเรียบร้อยครับสำหรับนัตตี้นะมาคนต่อไปนะครับว่าใครจะเปิดดาบไว้อยู่เราจะไล่ตีเรียงคนนะครับมาตรงนี้
今度は真っ向からかかってこいや。
โอเคเจอกับคุณวองนะคุณวองนะครับมาเจอคุณวองอ่ะเราได้เปิดก่อน จังหวะเอ้าเขาเปิดก่อนว่ะโอ้โหแล้วเคาน์เตอร์มา 95,000 โอเคผมใส่ยามิไว้อย่างนี้แหละนะครับในกรณีที่ผมโดนเปิดก่อนนะผมจะเอาเคาน์เตอร์ดาบไว้ตัดเลือดเขานะครับแล้วก็ค่อยไปปิดบัญชีที่หลังนะแล้วก็ตัดเลือดก่อนจังหวะนี้เนี่ย combo ยามิแดงนะครับแล้วก็ติด cri มา 75,000 แล้ว ultimate skill จากทางฝั่งของลิสยิงอัดมาจังหวะนี้ 100,000 damage ครับโอ้โห แล้วงานไล่จังหวะนี้ยังไงเอาไงดีอ้าวท่าสองงัดไปก่อนท่าสองงัดไปก่อนโอ้โห 4,000 โอ้โห อะไรวะน่าถึกมากแล้วยิงสวนกลับคืนมาจังหวะนี้โอ้โหติด cri หนึ่งตัวแล้วเกือบแตกครับท่านผู้ชมครับดอกนี้โอ้โหยามิแดงเกือบแตกเอาครับตรงนี้ท่าสองเร่ง damage ความเร็วเพิ่มขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ ulti เลยละกัน ดอกนี้ปัง 16,000โอ้โหถึกจริงครับมาสเนี่ยถึกมากครับคุณวองถึกมากครับโอเคด้านนี้ผมต้องใช้ตีธรรมดาไปนะครับเรียบร้อยครับติด cri ครับ 41,000 ครับแล้วก็ลิสครับแซ่เคียนมานะจังหวะนี้มาแซ่เคียนเลยละกันปึ๊บปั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 ๊บเรียบร้อยครับโอเครอบนี้
今度は真っ向からかかってこいや。
เราก็ชนะอยู่นะครับสำหรับคุณวองนะฮะนี่ไล่ตีหน่วยกิจ มาไล่ตีหน่วยหงิดมาจังหวะนี้ออกไฟเจอออกไฟเร่งความเร็วมาก่อนเร่งความเร็วมาก่อนจังหวะนี้เร่งความเร็วมาก่อน แล้วก็ฟาดไปเลยจังหวะฟาดธรรมดา 90,000 damage เอาแล้วตรงนี้เรายิงฉีดเลยผมชอบ combo นี้มากเลยแล้วฉีดปัง130,000โอ้ชอบ combo นี้จริงครับคือเล่น damage 3ตัวแต่ถ้าเราเอาเขาไม่ตายนี่เราตายเองนะปึ้งมา 20,000 damage ultimate skill แคทเข้าไปแล้วเจอลาเดสครับจังหวะนี้ครับกลางโล่มาจังหวะนี้โอ้โห กลางโล่มาก่อนอะไรแล้วทางฝั่งผมหมดรับบัฟท่า2มาแล้วทางยามิ ulti รออยู่แล้ว ultimate skill ยามิงัดดาบมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับดาบมืดดาบดำโอเคครับตรงนี้ก็ปิดเกมไปนะครับ
今度は真っ向からかかってこいや。
สำหรับคุณออกไฟ อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนี่ครับเจอกับพี่บัตบ้างนะฮะ Nobody X นะครับผมจังหวะนี้ ก็พี่บัตแกอุ้ยพี่บัตเอาพี่บัตแกเปิดโอ้พี่บัตกันเร็วกว่าโอ้แต่โดนสวนไป120,000อะเฮียโอ้โหเฮียโดนผมสวน120,000เฮียโดนผมสวนแล้ว120,000เรียบร้อย นี่ไงโดนทูสวนก็ให้ไง เนี่ยเปิดก่อนใส่ยามิฟ้ามาสวนเอ้ยใส่ยามิแดงมาสวนเรียบร้อย120,000อีกหนึ่งดอกโอเคครับเหลือลิสของเฮียแกเฮียแกยิงโอ้โหแรงจิบเป่งโอ้โหเกือบแตก โอ้โหเกือบแตกหมดทีม โอเคยังรอดอยู่ครับ
今度は真っ向からかかってこいや。
โอ้โห ยามิครับดอกเดียวโดนเกือบแตกหมดทีมครับ โอเคครับต่อมาเจอกับนัตสึเมะนะฮะ น้องนัตสึเมะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงบ้างนี้ผมได้เปิดก่อนนะนัตสึเมะครับในรอบนี้ปาก วันนี้โอ้โหนี่เล็งเกตมาโอเคได้เปิดก่อนครับแล้วตีธรรมดาไปตรงที่ 83,000 ครับติดเลือดออกด้วยแล้วอันนี้เป็น skill จากฝั่งลิสครับยิงอัดมาหนึ่งที่ปัง 120,000 โอ้โหเรียบร้อยครับอันนี้ปิดเกมฮะไลอามาอันนี้ถ้าเชื่อม combo ยัดมาเรียบร้อยครับ คือใส่ตัวของยามิแดงมาเนี่ยเพื่อที่จะแบบมีติดเลือดออกด้วยครับพอเราเอาลิสอีกฝั่งนึงติดเลือดออกแล้วเนี่ยในกรณีที่ลิสเขาไม่ตายเนี่ยนะครับก็จะโดนเลือดออกแล้วก็แตกไปนะฮะโอเคครับดอกนี้
今度は真っ向からかかってこいや。
เจอกับคุณลาเชนครับรอบนี้โอ้โหแต่คุณลาเชนพลังเยอะมาก 220,000 นะฮะ มาเหมือนเดิม combo เดิมครับเร่งความเร็วครับตรงนี้น่าจะต้องใช้ combo 3 ตัวนะครับให้ยามิแดงงัดหน้าโอ้โหถึกมากถึกจริงโดน 30,000 เองอะแล้วยิงฉีดมาจังหวะนี้ ฉีดมา 62,000 แล้วถ้าผูกจิต ของไลอายิงผูกจิตยิงดาบพันเล่มมาจังหวะนี้ 120,000 เรียบร้อยครับยังได้อยู่ครับแล้วแอสซ่ายังไม่ตายครับโดนเลือดไหลฮะเรียบร้อยครับตรงนี้ก็ยังได้อยู่ครับคุณลาเชนครับดอกนี้ติดสตันไปแล้วครับแล้วก็อ่ะเล็งเกตมาเพิ่มความเร็วเพิ่มความแรง แล้วก็ท่า2ไปจังหวะนี้ไลอาท่า2งัดหน้ามาโอ้โห 8,000 ท่านผู้ชม 8,000 โอเค ยิงฉีดเรียบร้อยครับโอ้โหแกถึกจริงครับ
今度は真っ向からかかってこいや。
โอเคคอมคุณลาเชนนี่แกถึกจริงนะท่านผู้ชม อ่ะ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ต่อไปครับน้องเกมคุงนะฮะเจอกับเกมนะครับดูเกมว่าโอ้โหเกมเล่น comp เก่าเลยเนี่ยอันนี้ meta เก่าเลยเกมน่าจะรอ meta โนเอลแดงเดี๋ยวถึง จะเล่นนะแกไม่ได้เปิด list นะรู้สึกมาตรงนี้ครับเร่งเกตมาแล้วฟันธรรมดาไปเลย 69,000 มาครับ combo เดิมนะ combo เดิมเราฉีดมาเลยจังหวะนี้ลิสฉีด 130,000ครับเรียบร้อย combo นี้ นะครับแล้วก็ผูกจิตครับ skill ผูกจิตอัดหน้ามาจังหวะนี้ 49,000 ครับเหลือแค่มาร์ชตัวเดียวนะครับ ท้าตีหน่วยหงิดนะฮะ นี่แต่ละคนหน่วยหงิดแกก็โตเดือดๆนะครับตอนนี้เหมือนจะตกอยู่อันดับที่2แล้วนะครับเนื่องจากว่าแหมปิดพลังกันอยู่นะเดี๋ยวรอดูอีกทีนะแล้วงัดมาจังหวะนี้โอ้โหติดคริแล้วก็ยิงฟันเรียบร้อยครับ
今度は真っ向からかかってこいや。
โอเคครับน้องเกมนะฮะตรงนี้เกมคุง ต่อมาตีลุงยุทธไม่ได้นะครับอันนี้ผมตีลุงยุทธไม่ได้นะก็น่าจะครบกันทุกคนแล้วนะครับนะตรงนี้ลาเชนตีครบหมดแล้วเซลฟิตตีไม่ได้ครับแล้วก็ลูกพี่นะฮะนี่ฮะหัวกิวครับกายหงิดนะฮะโอเคครับก็มา test กันค่อนข้างครบถ้วนกันทุกคนนะครับหลักๆก็โดนกายนวดยับนะฮะลิสยิงมาเกือบ 300,000 ครับโอ้โห damage นี่บ้าไปแล้วนะครับก็ปิดคลิปกันไปครับสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่วยหงิดของเราด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ